สวัสดีครับ วันนี้ผม Tom Tomiya นะครับ มาสัมภาษณ์ลูกค้าคนสำคัญนะครับ คุณตู้ดิเลกนะครับ หลายๆคน
สวัสดีครับ
รู้จักกันสามบางโพนะครับ อยากถามคุณตู้ทำไมถึงรู้จัก Tomiya ได้ยังไงครับ
รู้จักทางYouTube ครับ
อ๋อ YouTube
อ้าว พอดีดู YouTube แล้วก็ ไอ้ไม้กอล์ฟก้านเท่ากันหมด
อืม
นะครับอยากทดลองหน่อย
อยากทดลองหน่อยก็เลย
ครับ ก็เลยติดต่อมาเลยครับ
ติดต่อมา อ๋อ
ดูซิว่าชุดเหล็กก้านเท่ากันหมดเนี่ย มันจะตีง่ายกว่าเดิมไหม
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ได้ลองเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย ได้ลองแล้วง่ายกว่าเดิมจริงๆง่ายกว่าเดิมจริงครับ
ง่ายกว่าเดิม อืม
รู้สึกว่า อย่างเหล็ก5เนี่ย มันเท่ากับพวก พิชชิ่งพวกอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันเท่ากันหมดเลย
อ๋อ
ครับ ผม เอาเหล็ก5ให้เท่ากับเหล็ก9
อืม
มันจะเข้าแม่นมากแล้วก็มันฮิตได้มากกว่าครับ
อ่า
ครับผม
แล้วทีนี้เดิมเนี่ยคุณตู้ใช้เป็นก้านเหล็กพอมาเปลี่ยน fitting ดูแล้วเป็นก้านกาไฟรู้สึกยังไงครับทำ
ครับ โอ้รู้สึกเบามากเลยครับ
เบา
เบามาก
คิดว่า18หลุมนี่เล่นสบายสบาย
โอ้ย36หลุมได้เลยครับผมสบายมาก
<laughs> ดีครับยินดีครับที่มาใช้บริการ
ครับผม ครับ ครับ
อยากให้คุณตู้ฝากคนที่เขาลังเลใช้ชุดเหล็กความยาวเท่ากัน
ครับ ไม่ต้องลังเลนะครับมาทดลอง ชุดเหล็กก้านเท่ากันของ Tomiya ครับ ผมลองมาแล้ว เจ๋งแหววจริงๆ เจ๋งแหววจริงๆ
ขอบคุณมากครับคุณตู้ที่มาสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สุดยอด
ครับ
สุดยอด